ขอบคุณร้าน CJR เมกะพลาซ่าชั้น 5 ผู้สนับสนุนเพจเราช่องเราอย่างเป็นทางการครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Vanguard Fight Thailand by TRAP Channel ในคลิปวันนี้ก็จะเป็นคลิป deck profile ของ clan Narukami กันอีกแล้วนะครับ Narukami นี่เยอะมากเลย เรียกได้ว่าออกมาครั้งนี้จัดได้หลายอย่างหลายสายเลยนะครับนะวันนี้จะเป็น Narukami นะครับผมสายEraser นะครับ Sweep Command นะครับนะโอเคก็ก่อนอื่นต้องบอกว่าการจัด deck ไม่มีผิดไม่มีถูกผมการจัด deck ที่ผมถนัดนะครับ อันนี้ก็เล่นแล้วในนี้ชอบมากที่สุดแล้วนะครับนะโอเคมันเริ่มกันเลยแล้วกันครับ ตัวเริ่มครับก็จะเป็นตัวนี้ที่เล่นไว้เล่นกับ Sweep Command นะครับที่มีความสามารถคือถ้ามีการ์ดของฝั่งตรงข้ามตก drop soul ด้วยจากผลของเอฟเฟกนะครับนะสามารถและการ์ด unit เราเกรด vanguard เราเป็นเกรด3หรือสูงกว่านะครับสามารถเอามันเข้า soul ครับและเปิดการ์ด10ใบจาก top deck นะครับผมนะแล้วก็เลือกการ์ดที่ชื่อว่า Sweep Command 1ใบนำมา ride นั่นเองนะครับนะอันนี้ก็ใส่ไปถึง2ใบเลยด้วยกันนะครับในการโดนเผานะครับ โอเคก็ ต่อมาก็เป็น trigger นะครับผมนะ trigger ก็จะมีเป็นคี6นะครับนะซึ่งเทคคีตัวเนี้ย มันไปเล่นกับตัวพวกตระกูลเทมปงเทมเปสอะไรดีกว่า อย่ามาเล่นกับอันนี้เลยนะครับอันนี้คือมันเทคไม่ได้ใช้นะครับจริงๆก็ใส่ไว้เพราะมันติด Eraser เท่านั้นแหละนะครับก็เป็นคี6นะบอกน้องๆไว้ก่อนนะครับ คี6แล้วก็ดอ6ครับผมอย่างเช่นเคยนะครับนะมือมันน้อยเติมมือนิดนึงฮิว4ครับผมนะก็จะเป็นตาม standard ของพี่แหละนะครับฮิว6ดอ6ฮิว4นะครับตามนี้ ต่อมานะครับผมนะต่อมาก็จะเป็นเกรด1ของเรานะครับเกรด1ก็จะมี PGG นะครับผมไม่หงาย dam นั่นเองนะครับนะจริงๆก็เป็น PG ธรรมดาเป็นติดชื่อ Eraser ก็ได้นะครับนะนี่แล้วแต่ความชอบส่วนบุคคลไปเลย ตัวต่อมาครับผมตัวนี้มันจะบอกว่าขออนุญาตอ่านนะครับ auto นะครับในช่อง rear guard soul blast 1ในช่วง main phase ในช่วง main phase คุณถ้า rear guard ในแถวหน้าของคู่แข่งครับตกลง drop soul ด้วยความสามารถนะครับถ้า vanguard คุณติดชื่อว่า Eraser เนี่ยนะครับในชื่อสามารถจ่ายค่า cost ถ้าจ่ายค่า cost ก็หงายการ์ดใน damage zone ได้1ใบอันนี้ไว้ช่วยหงาย dam นะครับจริงๆเอาไปเล่นกับกอนเลตก็ได้นะนี่ก็เรียกได้ว่าค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับใส่ไว้2ใบนะครับ ต่อมาครับผมเป็นตัว บวกพลังถ้า van ติดชื่อ Eraser นะครับมีตัวตก drop soul เนี่ยมันจะบวก 3,000 แล้วก็สุดท้ายเป็นตัวทิ้ง stride ครับ4ตัวนะครับนะโอเคก็ตามนี้นะครับนะจริงๆตัวนี้มันช่วยได้นิดหน่อยแหละนะครับในช่วง main phase อาจจะเอามาเล่นกับตอนที่ จิมสันลงเพื่อหงาย dam คืนอะไรก็ว่าไปต่างๆนานานะครับพอมาเล่นตอน main phase โอเคทั้งหมด14ใบนะครับ มาที่เกรด2นะครับนะเกรด2ก็จะใส่ โชโอนะครับผมนะ3ใบนะครับอันนี้เมื่อลงช่อง rear guard หรือ vanguard ก็ได้นะครับ ถ้าลงปุ๊บนะครับเราสามารถเอาการ์ด1ใบที่ชื่อ Eraser เข้า soul retire rear guard แถวหน้าฝั่งตรงข้าม1ใบนั่นเอง ก็ง่ายครับตัวนี้ทำตัวนี้ง่ายมากต่อมาครับผมเป็นตัวนี้นะครับที่มีความสามารถคือเมื่อโจมตี vanguard นะครับใน G break 1ถ้าถูก boost สามารถ counter blast 1ฝั่งตรงข้ามเลือก retire การ์ดตัวเอง1ใบนะครับแล้วก็ บายใบนั้นสภาพหงายหน้าตัวนี้เป็น keyword สำคัญมากสำหรับ deck นี้นะครับสุดท้ายกับซาทูล่าครับใส่มันทุก deck นะครับนะที่มีความสามารถคือเมื่อ unit นี้ไม่สามารถโจมตี rear ได้และโจมตีได้แต่ van ถ้าตี van บวก 3,000 ถ้าตีฮิตได้จั่วการ์ด counter blast 1ได้จั่วการ์ด1ใบแล้วก็บายการ์ด1ใบนะครับหงายหน้านะครับนะจากหลุมเขาโอเค ต่อมาเกรด3ครับจะใส่เป็น Break Ride Ignition ไว้ใบหนึ่งครับ Break Ride Ignition มันจะมีความสามารถคือ counter blast 1นะครับนะเมื่อ มีการ์ด Narukami ride ทับมันนะครับมันก็จะบวก10,000ให้ตัวนั้นแล้วฝั่งตรงข้ามเลือก retire การ์ดตัวเอง2ใบครับนะแล้วถ้า rear guard เยอะกว่า unit จะบวก 2,000 ด้วยนะครับต่อมาเป็น Descendant ครับนะ2ใบเช่นกัน Descendant นะครับมี skill คือ Limit Break 4ถ้าอยู่ดีโจมตี vanguard เขาและเกิดโจมตีไม่ฮิตนะครับสามารถทิ้งมือที่ติดชื่อ Eraser 3ใบและ counter blast 1อะไรก็ได้นะครับนะมันจะ stand ตัวเองกลับขึ้นมาและบวกคีแล้วมีเทคล่างคือ Active นะครับ counter blast 2ติดชื่อ Eraser บวก 5,000 ด้วยนะครับสุดท้ายก็ Sweet Command Dragon นะครับ ตัวนี้จะมีความสามารถคือ Limit Break 4ถ้ามีการ์ดตกลง drop soul ของฝั่งตรงข้ามเนี่ยสามารถ counter blast 2 soul blast 2เอาอีกตัวหนึ่งของแถวหน้าตัวหนึ่งของฝั่งตรงข้ามลง drop soul ได้นะครับแล้วก็ จั่วการ์ด1ใบบวก 5,000 แล้วก็มีเทคหนึ่งคือถ้ามันเข้าสู่ช่อง vanguard เนี่ยสามารถ เรียกได้ว่าอะไรดีสามารถเอาการ์ดที่ชื่อ Eraser 1ใบเข้าสู่ soul และ retire rear guard แถวหน้าฝั่งของเขาได้1ใบด้วยนั่นเองทั้งหมด7ใบนะครับแล้วเราจะเอาที่ตัวหนึ่งไว้ให้ใส่ตัวเริ่มเพิ่ม สุดท้ายกับเกรด4นะครับผมนะเกรด4ก็จะใส่เป็น stride หัวแรครับที่ตีฮิตฝั่งตรงข้ามเลือก retire ตัวเอง1ใบหลุม2นะครับแล้วก็ Conquest ครับผมนะที่เป็น stride 2นะครับเปิดตัวเองนะครับ retire แถวหน้าฝั่งตรงข้าม1ใบแล้วก็จะบวกพลังให้แถวหน้าของเราตามจำนวนช่องว่างใน rear guard แถวหน้าฝั่งตรงข้ามด้วยนะครับช่องละ 5,000 โอเคก็ตามนี้ครับวิธีการเล่น deck นี้ไม่ยากอีกแล้วนะครับนะโอเควิธีการเล่นก็ ride กันปกติครับอันนี้ขออนุญาต ride ไป ก่อนเลยโอเค อ่ะอาจจะเอาตัวนี้มา ride ก็ได้นะครับเพราะว่าจริงๆตัวนี้มันเอามาใส่เพื่อไว้เฉยๆแค่นั้นเอง อ่ะ ในช่วงเกรด2อาจจะ ride เป็นโชโอไปก่อนก็ได้ครับนะ แล้วก็อาจจะเอาซาทูล่าลงไปช่วยตีสักตัวนึงอะไรก็ว่าไปนะครับ และในช่วงเกรด3ครับ อ่ะ มันจริงๆมันก็เล่นได้ตั้งแต่เกรด2นะเอาโชโอไล่ล่าเข้าไปเรื่อยๆแต่ว่ารูปแบบ deck มันจะทำมาเพื่อเล่นกับเกรด3ซะมากกว่าใน turn ที่เราสามารถ stride ได้นะครับถ้ามือป๊อกจริงๆนะครับจะมีวิธีดูว่ามือป๊อกยังไงอ่ะเราก็ทำการ stride นะครับอ่ะทีนี้มันไม่มี skill hard ไม่มีอะไรหรอกเพราะว่ามันก็เป็นแค่ Eraser ธรรมดานะครับอาจจะมีตัวนี้ call ไว้จริงๆเป็นอะไรก็ได้ครับเอาไว้ boost แล้วก็ลงตัวรับ boost โอ้ลงอย่างเงี้ยสนุกครับ นะ โอเค นะ ลงอย่างนี้และน้องๆอาจจะถามพี่มันจะเกิดอะไรขึ้นครับนะก็คือน้องๆอาจจะ11,000เนี่ยตี van โอ้ถ้าฝั่งตรงข้ามมีแถวหลังเนี่ยสบายใจนะครับนะคือ skill เนี้ยถ้าฝั่งตรงข้ามมีแถวหลังอย่างเดียวสบายใจแล้วนะครับอันนี้ตี 31,000 van อ่ะพอ unit เนี้ยตีนะครับเกิดโจมตีฮิตมันตัวเนี้ยมันก็อย่างที่ว่าครับมันคือทำให้ฝั่งตรงข้ามเลือก retire 1ใบแล้วก็เราจะใบหลุมเขา2ใบนะครับเกิดตีฮิตเสร็จปุ๊บพอเราได้ hit น่ะ unit ตัวเนี้ย มันก็จะได้เข้า soul เพราะว่า vanguard เราติดชื่อ Eraser คือมันได้ชื่อของฐานมันมาด้วยใช่ไหมนะครับนะพอได้ชื่อฐานมาเสร็จปุ๊บนะครับมันก็จะเปิดการ์ด10ใบนะครับขออนุญาตถ้าโจมตีฮิตปุ๊บเป็นประมาณนี้โจมตีฮิตปุ๊บเปิดการ์ด10ใบถ้าเปิดการ์ดไอ้10ใบของเราอะไปเจอ Sweep Command 1ใบน้องๆเอามาทำการ ride ครับ แล้วก็น้องๆก็ถีบ stride ทิ้งกลับไปเลย แค่นี้ unit นี้ stand ใหม่ แค่นั้นเอง ง่ายๆเลยครับไอ้นี่ก็บวก 3,000 ไปด้วยทำให้มันเป็นขึ้น 19,000 ได้นะครับนะแค่นี้เองแต่ถ้าเกิดในกรณีที่ว่า van เราเกิดตีไม่ฮิตอย่างเงี้ยนะครับตีไปแล้ว van เราตีไม่ฮิตนะครับเราก็จะมีช็อตสุดท้ายเพื่อป้องกันการผิดพลาดในการเล่น combo นี้ก็คือ เอา unit เนี้ยตีแล้วเขาจะ blast หนึ่งรับ boost มันจะแค่ 19,000นะครับนะก็ฝั่งข้ามเลือก retire และ bind ไปนั้นทิ้งไอเนี้ยก็เข้า soul ได้นะครับนะระหว่างก่อนเขาจะป้องกันนะทำให้เสร็จเลยนะครับแล้วก็เปิด 10 ถ้าเจอ Sweep Command ก็จับมันมา ride ครับในสภาพตั้งแล้วก็ลุกขึ้นมาใหม่ได้แค่นั้นเองนะครับนะแล้วก็อันนี้ตีก็คือ 19,000นะครับได้ retire ได้ bind เลยเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะว่า vanguard เราก็ยังชื่อ Eraser เหมือนเดิมนะครับแล้วสุดท้ายก็ได้ตีอีกทีหนึ่งโป่ง อ่ะ ทำวิธีนี้เสร็จเท่ากับว่าใน turn หนึ่งเราได้เช็ค5 drive ครับขอให้มีรับ boost ก็พอนะครับเอาอะไรมา boost ก็ได้จริงๆอะครับนะคือเราจะยิงเขาอะยิงเขาเพื่อให้ตัวหลังก็เกิดเทคแล้วมันทำอย่างเงี้ยมันจะได้5 drive เลยนะครับนะมันก็คือ stride 3 drive Sweep Command 2 drive โดยประมาณเป็นอย่างนี้นะครับนะโอเคแล้วไอ้ deck เนี้ยมันจะกดดันได้ง่ายนะครับนะถ้าเกิดแบบมือดีๆหน่อยนะครับเราอาจจะ full board เป็นอย่างนี้ก็ได้นะครับ1 2 3โอเคใน turn ที่เรา stride ลงมาเป็น Conquest นะครับนะ Conquest เสร็จปุ๊บ เราก่อนเราจะใช้ skill Conquest เนี่ยเราสามารถ full board ในสภาวะอย่างนี้ได้เพราะว่า skill Conquest เป็น Active สั่งใช้นะครับ พอสั่งใช้ปุ๊บเราก็ทำการหงาย นะครับหงายตัวเนี้ยขึ้นมา ก็จะ retire rear guard แถวหน้าฝั่งข้าม1ใบนะครับอย่างที่น้องๆรู้ครับ van เราชื่อ Eraser นะครับ 3,000 3,000 3,000 ทุกตัว boost หมื่นหมดเลยแล้วถ้าแถวหน้ามันโล่งเงี้ยนะครับ จะทำไงล่ะแถวหน้าเราก็บวกหมื่นแถวหน้าเราก็บวกหมื่นหมดอีกนะครับนะก็ทีเนี้ยก็ง่ายๆแล้วเราอาจจะ van วิ่งก่อนจาก 36,000เนี่ยเป็น 46,000 เลยโอ้ถือว่าแรงขึ้นเยอะนะครับสำหรับช็อตอย่างเงี้ยนะก็ 46,000โอ้โหไม่กาดก็ขี้แตกนะครับอันนี้ 20,000 อันนี้ปกติเป็น แค่ van อย่างเดียวรวมพลังของ Conquest ให้มันเป็น 21,000 อันนี้ 31,000 โอ้ขี้แตกเหมือนกันอันนี้ตี นะครับถ้าอยากได้ยิงเพิ่มอีกแถวหลังเขาจำเป็นก็ counter blast หนึ่งยิงไปพอยิงมาเสร็จปุ๊บไอ้นี่ตอนแรกมันจะเป็น19,000 29,000นะครับมันจะพุ่งเป็น 32,000นะครับเพราะมันเห็น retire หนึ่งตัวสบายสบายนะครับนะก็สำหรับช็อตนี้โอเค ก็พี่จะไปอย่างวิธีการเร็วๆนะเพราะลูกเล่นมันค่อนข้างเยอะนะครับและมีวิธีการหนึ่งครับที่พี่ได้เห็นทางต่างประเทศเขาเล่นไว้แล้วก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่แต่ว่าเป็นวิธีการหนึ่งที่ค่อนข้างโอเคเหมือนกันขออนุญาตเก็บ2ใบนี้ออกไปก่อนนะครับ วิธีการนั้นก็คือ อย่างนี้ครับเอาตัวเริ่มเพราะเรามีตัวเริ่ม2ใบนะครับเราก็อาจจะ ride เป็น Descendant ไปก่อน ในทีนี้เราก็มีตัวเริ่ม แล้วก็กรณีนี้ต้องมีรับ boost 1ตัวอย่างที่น้องๆรู้กันอยู่แล้วนะครับนะ ก็วิธีการเล่นอาจจะไม่มี rear guard วิ่งแค่2เลนอย่างนี้ก็ได้ครับเอา van วิ่งครับ อันนี้ 16,000 van ถ้าเกิดโจมตีไม่ฮิตก็ใช้ skill เลยครับแต่ต้อง limit break 4นะลืมบอกไปอันนี้ต้อง limit break 4ด้วย ไม่ฮิตก็ลุกขึ้นมานะครับบวก2 cri 11,000 van นะครับตีเสร็จเขาการ์ดไม่การ์ดอะไรว่าไปอันสุดท้ายเนี่ยมันจะตี 16,000 van skill เนี่ยเราใช้ stride ไปต้องกี่ครั้งแล้วนะครับก็ช่างมัน skill นะครับ counter blast 1ถ้า retire เขาได้นะครับก็เอาใบนี้เสียบเข้า soul ใหม่ พอเสียบเข้า soul ปุ๊บเราก็มีโอกาสได้เปิด10 เปิด10 call ใหม่ครับอะไรใหม่ครับ ก็เท่ากับว่าใน turn นี้มันจะเช็คได้6ได้นะครับมันจะลุกได้3ครั้งเลยนะก็คือรอบ1 Descendant รอบ2ติดคีมารอบ3ก็เป็น Sweep Command นะครับถ้าเราได้ trig เนี่ยเราจับโยนในข้างเนี่ยข้างเนี้ยถือว่าแรงนะมันอาจจะไม่ใช่แค่ 16,000ก็ได้มันอาจจะเป็น 26,000 36,000อะไรก็แล้วได้นะครับผมนะแล้วก็บวกอีก 9,000 เป็น 29,000อะไรประมาณนี้เลยนะครับนะโอเคอันนี้ตีเสร็จปุ๊บก็ต้อง guard เสร็จปุ๊บเขาต้องมานั่ง guard van อีกรอบหนึ่งอย่างเงี้ย 11,000มันจะค่อนข้าง เรียกว่าหงุดหงิดดีกว่านะครับนะเพราะว่าจริงๆไอ้เจ้า skill ของไอ้ Sweep Command เนี่ย มันก็ยังผลาน dam เล่นๆได้อีกนะครับนะที่มันบอกว่าเมื่อ rear guard ของคู่แข่งตก soul เนี่ยมันสามารถ retire ถ้าสมมุติเขามีแถวหน้าให้ retire อย่างเงี้ยสมมุติเขาเผลอหยิบไม่หยิบแถวหน้าออกอะไรเงี้ยนะครับเมื่อมันไอตัวนี้ลงมามันเห็นไอเนี่ย retire พอดีนะครับนะแต่จริงๆแต่มัน retire ไปก่อนแหละมันยังเลยทำไม่ได้นะครับแต่ก็ตัวนี้มันจะได้บวกพลังมันก็สามารถสูบอย่างเงี้ยมา retire ได้ถ้าตัวนี้ได้พลังเยอะๆไปอย่างเงี้ยก็ยิงแถวหน้าแล้วก็ยิงอีกตัวหนึ่งได้โอ้โหเรียกได้ว่าคุ้มค่า turn เดียวลุกมัน3รอบ4รอบครับนะก็โอเคก็โดยประมาณเป็นอย่างนี้แล้วกันครับพี่ไม่อยากให้คลิปมันยืดยาวนะครับนะก็ค่อนข้างเหนื่อยนิดนึงนะครับนะเป็น deck นึงแหละนะครับที่ พี่ชอบนะครับอันนี้คือมันเล่นง่ายแล้วก็กลายเป็นว่าจับ van ทั้งที่ในชุดจริงๆมีแค่ Descendant คนเดียวที่ลุกได้พอของพวกนี้ออกหรือว่าเจ้า stride หัวแรก็ดีนะครับมันกลายเป็นว่าทำให้ Sweep Command กลับมาเป็นตัวที่มัน stand ได้อีกครั้งนะครับจริงๆเราก็สามารถเล่นช็อตนั้นได้ตั้งแต่แรกคือลงไว้2ตัวเลยก็ได้แต่ก็มีโอกาสในการ drop ที่ว่าเปิด10ใบอาจจะไม่เจอก็มีนะครับนะไม่ใช่ว่ามันจะ drop เจออาจจะตก dam หมดลง drop หมดอะไรอย่างนี้ขึ้นมือหมดอะไรก็แล้วแต่บุญแต่กรรมที่ทำมาในเล่นงานแต่ละรอบแต่ว่าส่วนใหญ่คือลูกเล่นมันอ่ะมันบวกพลังได้ค่อนข้างหนักอยู่แล้วนะครับมันก็เป็นลูกเล่นที่ค่อนข้างสนุกนะครับนะเอาเข้าจริงๆอ่ะไอ้ลูกเล่นวิธีการสุดท้ายอ่ะครับถ้าน้องๆอ่ะเป็นสวิต ไม่ได้เป็นเจ้า Sweep Command ลงมา break ride counter blast 1 retire 2แต่ทีเนี้ย ที่มองว่า มันเปลืองไปนิดนึงมันเปลืองตัวเขาไปเพราะว่าสุดท้ายอ่ะถ้าเขาหยิบตัวเป็นอ่ะไอตัวเนี้ยมันจะ retire เขาไม่ได้แล้วเราจะไม่ลุกนะครับนะโอเคก็ขอบคุณมากแล้วกันที่ติดตามในวันนี้นะครับนะถ้าชอบก็กดไลค์ติดตามกด Subscribe นะจ๊ะแล้วก็ฝากเพจเราช่องเรา Vanguard Fight Thailand TRAP Channel จะมี deck profile ดีๆอย่างนี้มาให้ดูอย่างแน่นอนสุดท้ายนี้ขอขอบคุณร้าน CJR เมกะพลาซ่าชั้น5ผู้สนับสนุนเพจเราช่องเป็นทางการวันนี้ไปแล้วผมเจอใหม่ในคลิป deck profile ครั้งหน้าพวกเราสวัสดีครับ